ที่ครูปุ๊กมาดูโครงการบ้านระเบียงขาวนะคะ มาดูอาณาจักรบ้านระเบียงขาวกันว่า จากเดิมนะที่ ที่ดินตรงนี้นะคะ เป็นที่ดิน ค่อนข้างเอางี้เลยดีกว่า ไม่มีใครสนใจนะ เป็นที่ดินที่เป็นป่า แต่ว่าครูปุ๊กเอามาพัฒนาให้เป็นแบบนี้ได้แล้วนะคะ โดยที่เรา มีความรู้เรื่องการก่อสร้างนะ แล้วก็ใส่เรื่องการทำต้นทุนลงไปนะคะ ใส่เรื่องการออกแบบลงไป ใส่เรื่องการตลาดลงไป ด้วยด้วยฝีมือของครูปุ๊กเองเลยนะ เนี่ยข้างหลังเป็นแบบนี้แหละนะคะ ซึ่งใครนะที่อยากจะมีธุรกิจแบบนี้นะคะ คุณอย่าตัดสินใจช้านะ เพียงแค่คุณเข้ามาศึกษานะครูปุ๊กยินดีให้เข้ามาศึกษารายละเอียดเกี่ยวกับการทำโครงการนะคะ เป็นโครงการแบบไม่ยื่นจัดสรรนะ เป็นโครงการที่คุณสามารถเอาที่ดินที่คุณอยากได้สนใจตรงไหน เอามาลองแบ่งแปลงดูนะคะ แล้วก็ลองทำโครงการดู โดยที่คุณใช้เงินของตัวเองได้ด้วย ทำยังไงครูปุ๊กมีวิธีนะคะ โดยที่ถ้าเกิดคุณต้องการที่จะทำบ้านขาย บ้านปล่อยเช่านะคะ หรือว่าให้ลูกค้ามาซื้อที่เราสร้างบ้าน โครงการนี้เหมาะมากเลยกับการเรียนรู้แบบนี้นะคะ โดยที่คุณสนใจนะ เพียงคุณเข้ามาลงคอร์สนะคะ สร้างธุรกิจรับเหมาร้อยล้านกับครูปุ๊กนะ ซึ่งมีทั้ง private มีทั้งออนไลน์เลย ใครที่สนใจ private ครูปุ๊กมีรอบนะ ไม่รับรับไม่เกิน หก คนนะ เพียง หก คนเท่านั้นนะคะ วันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ที่นี่เลย คุณจะได้มาดูโครงการแบบเต็มๆที่นี่ ได้มาดูเห็นของจริงที่นี่นะคะ แล้วคุณเอ่อถ้าคุณมาเรียนแล้วคุณได้อะไรอ่าข้อแรกเลยแน่ๆคุณเห็นของจริง แบบไม่มีกั๊กนะ ที่อื่นเขาอาจจะแบบว่ากั๊กข้อมูลอะไรที่นี่แบบไม่มีกั๊กเลย คุณสามารถเข้ามาเรียนรู้ได้แบบเต็มที่นะคะสองนะ คุณรู้ budget คุณรู้ว่าแต่ละหลังคุณทำ budget ยังไง จะต้องใส่สเปคอะไร ที่นี่มีบ้านตัวอย่างให้ดู ไม่ว่าจะเป็นพูลวิลล่าหรือไม่พูลวิลล่านะคะ ที่ดินแบ่งยังไง คำนวณค่าที่ดิน คำนวณค่าบ้านยังไง แล้วคุณจะขายเท่าไหร่ น้ำไฟสาธารณูปโภคคุณคิดราคายังไง ในคอร์สมีหมดเลย คุณสามารถเข้ามาเรียนรู้ได้นะคะ อันที่สองนะ เมื่อคุณรู้แล้ว คุณแบ่งที่ดินเป็นแล้ว คุณทำ budget เป็นแล้ว คุณมีของจริงให้ดู การมีของจริงให้ดูคือดีที่สุด ถ้าคุณไปเรียนที่ไหนเขาไม่มีของจริงให้คุณดู แล้วก็ ไม่สามารถที่จะเก็บรายละเอียดให้คุณภายในสองวันแบบราคาในราคา private แบบนี้ได้เลยด้วย นะ อันที่สามนะ ถ้าคุณรู้ความรู้แล้วใช่ไหม คุณสามารถไปรับงานข้างนอกได้ เช่นลูกค้ามีที่ดิน คุณสามารถทำบริษัทรับสร้างบ้าน ก็คือไปรับงานข้างนอกได้ สามารถที่จะ ไปออกแบบบ้านให้ลูกค้า เสนองาน รับงานข้างนอก เป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งก็ได้ ไม่ต้องตอนลงทุนแบบนี้อย่างเดียว แล้วในคอร์สนี้นะ จะสอนเรื่องการตลาด สอนเรื่องการดูดอกเบี้ยพิเศษให้กับ ลูกค้าของคุณด้วย ยื่น pre-approve ยังไง ในคอร์สนี้มีหมดเลยนะคะ ใครสนใจนะ รีบจองนะ ครูปุ๊กเพิ่งเปิดรับวันนี้วันแรกนะคะ แล้วก็วันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า มาเจอกันที่นี่นะคะ มาเจอกันที่นี่ แล้วก็ เอ่อมาเรียนรู้กันมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ ใครสนใจติดต่อมาได้ที่ ไลน์ แอด แอดระเบียงขาวสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ